สวัสดีครับ วันนี้ป้าโอ เขาไป ตลาดแวงน้อยมาแล้วครับหลังจากที่จะไม่ได้ไปมาเป็นอาทิตย์
กลับไปเซเว่นรอบสองซื้อนมชมพูฟาร์มเฮาส์
เนี่ย นี่ฮะเขาได้
ราคาไปเลย
สลัดมา โอ้ป้ามาได้ไงเนี่ย นี่ครับ ไปทั้งเซเว่นโลตัสแล้วก็ตลาด โอ้นี่ผักครับ
นี่นมชมพูกลับไปซื้อนี่มันเนี่ย
ใช่
ไอติม 500 กว่าบาท
นี่ครับ แต่ นี่ครับ
ฟาร์มเฮาส์เพิ่งมาพอดีก็เลยแวะเขาไม่ได้มันหมด
อ๋อ
ไอ้อ้วนมาดูไอติมไหม
เขานี่อยู่นั่นแหละ
เอาอย่าเลยเอาอย่าออกมาเลย
นี่ครับ
โอ้ร้อน ว่า
นี่ครับพี่เปา นี่พี่เปา เอาโบกมือบ๊ายบายหน่อย เนี่ยเขามาสำรวจป้าเขาครับว่าป้าเขาซื้ออะไรมาเนาะ
พ่อร้อนพ่อร้อน
เขาเพิ่งนอนตื่นครับ
เยอะ
ตอนนี้เวลา บ่าย 3:30นะครับเพื่อนๆ เอาอธิบายเพื่อนๆหน่อยมีอะไรมั่งป้าไปตลาดมา
ปาติมาม่าเธอมาที่แคทเธอชอบกิน
วันนี้ทรงผมใหม่พี่เปาครับ
น
พอดีเขาร้อนครับ
เป็นนมชมพูไง
นี่ครับ
ม
ลองมด
ทรงไม่ไปโรงเรียนครับ
ซื้ออะไรมาได้เนี่ย
เยอะ
ในกล่องแล้วนะ
เยอะ
ในกล่องเลยนะ
เยอะ
มีอะไรบ้าง
นะ
เยอะ
อย่าไปใกล้ไอ้นี่เด้อ
พ่อร้อน
นั่งรอนั่งรอ
อันนี้ไม่สามารถบรรยายได้
นี่ครับ
ในกล่องไม่ฟรีเนี่ย
โอ้โหแทนแทนแท
ผมซื้อประมาณเกือบ20แท่งกันเนี่ย
น
อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย
ติมทั้งหมดยาโดนแต่ไอติมทั้งหมด
ติมครับ
ไอติม
พอดีขายไข่ไปแล้วก็
มาได้ไงนี่มันน้อยขนาดนี้
ไม่มีไข่กินอยู่บ้านครับ
ขนมยังงาม
ขนมยังไง เอามาไว้
ก็เลยโอ้อย่ามาใกล้ถ้อยเสียรถเด้อ
เสียงมันร้อนนะลูก
นี่จะเก็บ
เอามาทางนี้มาทางนี้ อ้าวพ่อ
เราไปไหนเนี่ย
เธอมีเหรียญด้วยนะ
มาล่างนี้
ก็ไข่
ไม่มีไข่กินครับ ก็เลยต้องเอาไข่มา ลากเข้ามาอย่างนี้ นี่ครับ ลากช่วยพี่เปาก่อนนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เพิ่งเดิน ได้
นี่เขาจะคุยนะ
ตั้งแต่เมื่อวาน ก็รู้สึกขัดขัดหัวเข่ามั่ง แล้วก็รู้สึกเจ็บอุ้งเท้านะครับ นี่ครับเดินได้
ที่มันลดราคาเพราะว่าไอติมมันเสียทรง
ไม่เท่าไหร่ <laughs>
เอามาเสียทรงขอให้มันอยู่ครบตามน้ำหนัก
เอาเข้าหรือยัง นี่ครับเพื่อนๆฝากกดติดตามเลยครับ
ต้องไปกินปลาเรียกนะ
<laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ